ย้อนเส้นทางลูกหนังจู๊ด เบลลิงแฮม นักเตะมูลค่า 4,000 ล้าน จู๊ด เบลลิงแฮมลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2003 ที่สตาร์บิดเมืองหลวงของดัดลีย์ประเทศอังกฤษ ด้านครอบครัวมาร์ค เบลลิงแฮม พ่อของเขาเป็นทั้งตำรวจและเป็นนักฟุตบอลนอกลีกที่มีฝีเท้าดี นั่นเองที่อาจมีส่วนในสายเลือดส่งต่อมาถึงจู๊ดและโจ๊บ เบลลิงแฮม น้องชายของเขา ในวัยเด็กจู๊ดเข้าเรียนที่โรงเรียนไพเออรี่และเข้าร่วมทีมฟุตบอลเบอร์มิงแฮมซิตี้ในรุ่นอายุต่ำกว่า 8 ปี ก่อนจะขยับมาเล่นเป็นทีม U18 ตั้งแต่อายุเพียง 15 ปีเท่านั้น ในขณะที่ยังเป็นเยาวชน จู๊ดมีโอกาสได้ลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ของเบอร์มิงแฮมซิตี้ นั่นทำให้เขาได้เรียนรู้สภาพแวดล้อมและบรรยากาศของความเข้มข้นในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มเปี่ยม รวมถึงได้ลงซ้อมกับนักเตะชุดใหญ่ และมีโอกาสเข้าไปชมการแข่งขันด้วย ในตอนที่การแข่งขันลีกแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นลีกรองของอังกฤษในฤดูกาล 2019-2020 เปิดฉากจู๊ดได้รับเสื้อหมายเลข 22 และได้ลงเล่นอย่างเป็นทางการในเกม EFL ครับในการไปเยือนสโมสรพอร์ตมัธนั่นทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่ที่อายุน้อยที่สุดของเบอร์มิงแฮมซิตี้ ขณะที่อายุ 16 ปี 38 วัน แม้ทีมจะแพ้ไป 3-0 แต่ในวันนั้นจู๊ดได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ของเบอร์มิงแฮมซิตี้และในที่สุดประตูแรกของจู๊ดเกิดขึ้นที่เกมเบอร์มิงแฮมซิตี้เอาชนะสโต๊กซิตี้ไป 2-1 ซึ่งทำให้จู๊ดได้ทำลายอีกหนึ่งสถิติ คือการเป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุดของสโมสรด้วยวัยเพียง 16 ปีกับ 63 วันเท่านั้น หลังจากจู๊ดได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอแล้ว เขาก็กลายเป็นส่วนสำคัญของทีม และช่วยให้ทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้รอดจากการตกชั้นในฤดูกาลดังกล่าวอีกด้วย จนทำให้สโมสรประกาศยกเลิกเสื้อหมายเลข 22 ของจู๊ดเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขาเลยทีเดียวในเวลานั้น เขากลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตาที่สุดของเกาะอังกฤษไปแล้ว และการเข้ามาสู่ทีมดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นทีมใหญ่ของยุโรปรายงานว่าน่าจะอยู่ที่ราว 25 ล้านปอนด์ซึ่งทำให้จู๊ดกลายเป็นนักเตะอายุ 17 ปีที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ลงสนามครั้งแรกในเดือนกันยายนปี 2020 ด้วยวัยเพียง 17 ปีกับ 77 วันเท่านั้น ในศึกฟุตบอลถ้วย DF เบพอดัน และยิงประตูได้กลายเป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุดของสโมสรในการแข่งขัน DF เบพอดัน หลังจากนั้นจู๊ดพัฒนาฝีเท้าขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นตัวหลักของทีมอย่างแท้จริง ด้วยวัยเพียง 19 ปีเขาคือนักเตะที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นเมื่อฤดูกาล 2021-2022 จบลง อนาคตของจู๊ดก็ถูกจับตามองอย่างหนัก ทีมยักษ์ใหญ่ที่มีข่าวกับจู๊ดได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล และเรอัลมาดริด ฝั่งซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลา มองหาการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางก่อนฤดูกาลหน้าจะเริ่มต้นขึ้น แต่ในขณะที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะซิตี้กลับไม่ได้ยื่นข้อเสนอค่าตัวหรือค่าเหนื่อยให้แก่สโมสรและจู๊ดอย่างเป็นทางการ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ถอนตัวออกจากการชิงตัวของจู๊ด หลังจากพิจารณาข้อเสนอค่าตัวของจู๊ดโดยรวมสูงเกินไป กระทั่ง 7 มิถุนายน 2023 ที่ผ่านมา ดอร์ทมุนด์ก็ได้แถลงข่าวยืนยันว่าจู๊ด เบลลิงแฮมจะเซ็นสัญญาร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยมูลค่า 103 ล้านยูโร และอาจเพิ่มขึ้นไปสิ้นสุดที่ 133 ล้านยูโร เมื่อรวมค่า add-on เรียบร้อยแล้ว และนั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะฟุตบอลอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาล แซงหน้าทางแจ็ค กรีลิชที่ย้ายจากแอสตันวิลล่าไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 116 ล้านยูโรเมื่อปีพ.ศ. 2021 น่าตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งว่า ดาวรุ่งค่าตัวประวัติศาสตร์คนนี้จะกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญของยักษ์ใหญ่แห่งสเปนอย่างเรอัลมาดริดในยุคใหม่นี้ได้อย่างไรบ้าง และนักเตะคนต่อไปจะเป็นใคร ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ฟุตบอลที่เป็นมากกว่าฟุตบอล สวัสดีครับ